เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สรุป Toyota Travo 2026 ใหม่ มีอะไรใหม่บ้าง ก่อนเปิดตัวในไทยปลายปีนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอยู่ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีภาพหลุดและข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้า หลายคนอาจสงสัยว่า Hilux รุ่น 2026 จะเป็นโฉมใหม่หมดจดหรือแค่ Minor Change คำตอบก็คือ ใหม่แบบมีข้อจำกัดครับ ถึงแม้ภายนอกจะปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้น ทั้งไฟหน้า LED แบบใหม่ กระจังหน้าทรงรังผึ้ง ฝากระโปรงแบนและไฟท้ายที่ได้แรงบันดาลใจจาก Toyota Tacoma แต่ส่วนห้องโดยสารและโครงสร้างหลัก ยังคงใช้แพลตฟอร์มเดิมที่มีมาตั้งแต่ปี 2015 ขนาดรถไม่ได้เปลี่ยนมากนัก ผู้โดยสารยังไม่ได้พื้นที่เพิ่ม และยังไม่ใช้โครงสร้าง TNGA-F แบบใน Land Cruiser 300 หรือ Prado ใหม่ ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตรเทอร์โบเหมือนเดิม โดยเครื่อง 2.8 ลิตร จะมาพร้อมระบบไฟฟ้า 48 โวลต์ หรือที่ Toyota เรียกว่า V-Active ที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ 7-10%และลดมลพิษลงด้วย สำหรับรุ่นแรงสุดอย่าง GR Sport จะยังคงแรงสุดที่ 165 กิโลวัตต์ 550 นิวตันเมตร แต่ยังสู้พวกรถคู่แข่งอย่าง Ford Ranger ที่มีเครื่อง V6 แรงถึง 184 กิโลวัตต์ 600 นิวตันเมตร ไม่ได้ และแม้ว่าจะมีความหวังว่าจะได้เห็นเครื่อง V6 จาก Land Cruiser แต่ดูเหมือนว่าโครงสร้างเดิมจะไม่รองรับครับ ระบบเบรกและช่วงล่าง Hilux ใหม่รุ่นสูงอาจได้เบรกดิสหลังเหมือน Rogue หรือ GR Sport ในปัจจุบัน แต่รุ่นถูกอาจยังใช้ดรัมเบรกหลังเช่นเดิม ต้องรอดูว่าจะให้มาแค่ไหนในไทย ในส่วนกำหนดเปิดตัว คาดว่าจะเปิดตัวในไทยภายในปลายปี 2025 เข้าจำหน่ายในออสเตรเลียช่วงกลางปี 2026 และแน่นอนครับ ไทยจะเป็นประเทศแรก ๆ ที่ได้ใช้งานจริง หากเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ขนาด Hilux ยังเล็กกว่าคู่แข่ง เช่น Ford Ranger Isuzu D-Max และ Mazda BT-5 ทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารและกระบะยังน้อยกว่าเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น Ford Ranger ใส่พาเลตขนาด 1,165 คูณ 1,165 มม ได้ แต่ Hilux ยังทำไม่ได้ สรุป Hilux 2026 เป็นรุ่นที่ปรับหน้าปรับท้าย แต่โครงสร้างหลักเดิม จุดเด่นคือการเพิ่มความทันสมัยภายนอก และระบบไฟฟ้า 48 โวลต์ ที่ช่วยเรื่องประหยัดน้ำมัน แต่ยังไม่ใช่การเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ตามที่หลายคนคาดหวัง เหมาะสำหรับใครที่ยังรักในความทน ความอึดของ Hilux แต่ยังไม่พร้อมจะก้าวไปใช้ไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีใหม่เต็มรูปแบบครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ